สวัสดีครับคุณผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง SheepJar Channel นะครับ ตอนนี้เราก็อยู่กับลูซี่จังคนดีคนเดิมในเกม Monster Hunter World Iceborne นะครับ จากคลิปที่แล้วเราต้องไปตามหา First Wyverian ที่ป่าโบราณนะครับเอาล่ะเราก็ออกเดินทางไปป่าโบราณกันเลยดีกว่า
あれ？行きましょう。あ。痕跡はここで途切れていますね。
รอยเท้ามันสิ้นสุดตรงนี้
あ。リオレウズ。
rathalos ไปเร็วทางนี้
いた。あそこ。
ดูตรงนั้น
古代竜神。
เจอคุณแล้ว First Wyverian บอกว่าเราจะต้องพิสูจน์ตัวเองก่อนเขาถึงจะบอกเบาะแสของโซล่าแมกดารอสให้ โดยให้เราไปจัดการ Fire Wyvern กับ Hornet Wyvern หรือก็คือ rathalos กับ diablos นั่นเอง ไอ้เจ้า rathalos มันบินอยู่แถวนี้เราก็ mark ไว้แล้วก็เดินไปจัดการมันเลย บอกเลยว่า rathalos อ่ะมันก็ไม่ใช่หมูหมูเหมือนที่ผ่านมาผมอาจจะเล่นๆไปบ้าง แต่ว่าตัวนี้จะต้องจัดการกับมันด้วยความยำเกรง ที่สำคัญเลยแม่งบินโคตรบ่อยตัวไอ้ rathalos เนี่ยมันบินอยู่ได้มันฟันไม่ค่อยถึงอ่ะมันหยุดบินแล้วจะจัดการอ้าวเฮ้ยตอนไปใช้ไอ้แสงแฟลชอยู่ไม่ได้เปลี่ยนไปเป็นกระสุนหิน โดนไฟเข้าไปอีก เต็ม combo เลยหางด้วยไฟด้วย อย่างแรง มา ทูชาร์จสแลดเต็มหน้า อ้าวล่วงโดนฟันหางขาดเลยไอหางมันเปาะนะไอ rathalos กับไอลาเทียนเนี่ยหางเนี่ยฟันไม่กี่ทีก็ขาดแล้ว ลูซี่แท็กเกิลสวนเสียงคำรามไปเท่ อ้าวโอ้ท่านี้ก็ท่าเด็กของมันเลยนะท่าบินถอยหลังแล้วก็พ่นไฟลงไปที่พื้นเนี่ย ไม่ค่อยลง damage มันจะเบาหน่อยถ้ากรงเล็บเกาะ แต่อย่างน้อยมันก็ทำ damage ได้ฟรีๆแล้วกัน อ่ะหนีไปละลองใช้ Flash Bomb หยุดยั้งการหนีไปได้ไหมไม่ได้ มันไปเร็วเกินโอเคไม่เป็นไร กระโดดขี่มังกรหน่อย Dragon Rider อ่ะคราวนี้ล่วงอีกแล้วโหนกลับไปไม่ได้ stamina หมด เตรียม Flash Bomb ขึ้นมาเดี๋ยวจะยิงมัน โดนไม่โดนลึกไปหน่อยเอาใหม่อีกดอกหนึ่ง เต็มหน้าล่วงแล้ว เล็งเข้าไปที่หน้าด้วย combo Ice Ball ทูชาร์จสแลด โดนไหมวะ เหมือนจะโดนนะไม่เป็นไรวิ่งตามเข้าไปซ้ำมัน ดีมากทามะช็อตมัน ช่วงกอบโกย damage โดนเข้าไปอีก โดนไปมาแล้วไม่รู้กี่ดาบสะบักสะบอมไปทั้งตัวเหนื่อยน้ำลายไหลย้อย เอ้ยเอากระแทกหน้ากลับไป โอ้โหดอกนี้ไม่ได้เจอกันมานานรับมือไม่ถูก โอ้ยโดนโฉบมาถึงกับนอนแมว โดนแมวเข็นเนี่ยที่มาของการนอนแมวคือนอนแล้วถูกแมวเข็นมากลับมาที่เต็นท์ มาเจอกันใหม่ ลูซี่แท็กเกิลเข้าหน้า ทูชาร์จแลดเต็มหน้าไปสิ อ้าวไม่มีไฟบอลแล้วหมดแรงแล้วนะสิ แถมให้ ไม่มีกระสุนหินแล้วมันต่อคอมโบไอบอลไม่ได้ ย่ำพื้นทีสะเทือน อ๋อมันหนีละ เตรียมระเบิดแฟลชมาใหม่ละ บินนักใช่ไหม บินอย่างนี้มันต้องโดนแฟลช เอาแฟลชไปกินล่วง รีบถอดแฟลชออกเร็วเอาไปกดใส่ซ้ำไม่เป็นไรใช้คอมโบเก่าก็ได้ ทูไม่ได้ เฮ้ยล้มคอมโบไอบอล ทูชาร์จสแลชเต็มหน้า ลูซี่แท็กเกิลสวนไป หล่นระเบิดไม่โดนดีนะที่ไม่โดน เอาแฟตไปกินไม่โดน เอาไปอีกดอกโดนแล้วพอไปจัดคอมโบ ทูชาร์จสแลชเข้าไป เฮ้ยแม่ล่วง บัดโถเอ้ยตกเหว ทางขึ้นทางไหนวะเนี่ยอ๋อนี่ทางนี้ทางนี้เถาวัลย์เถาวัลย์ เฮ้ยมันตามลงมา ไม่เป็นไรเราจะขึ้น เอ้ามันมาจิ้มตูดล่วงเลย มันกระเพกละ ใช้สูตรปลุกสูตรเดิมดูซิว่าจะปลุกได้ไหม ตื่นได้ แล้วไม่โดนดาบเดียวด้วยซ้ำ ใส่ผ้าคลุมผ้าคลุมนี้จะทำให้เราไม่เสียเลือด งำเต็มคำแต่ก็ไม่เสียเลือดเพราะว่ามีผ้าคลุม จะบินอีกแล้วอ้าวโดนกระสุนเข้าไปถึงกับบินไม่ขึ้น อ้าวโดนไหล่กระแทกเซเข้าไปใกล้ๆไหล่กระแทก เอาละปิดฉากด้วยดาบนี้แหละ ทูชาร์จแลด ไม่ตาย เอาไป ดอกหนึ่งไม่โดน ดอกนี้แหละ จบกันสัก ทีก็ยังไม่ตายที่โดนทูชาร์จแลดไปกี่ดอกแล้วเนี่ยตั้งแต่ที่มันนอนตื่นขึ้นมาเนี่ย
戻るはこの竜ですね。
อ้าวเรียบร้อยโดนกระสุนหิน
クエストを準備して待っています。
ต่อไปก็คือเดียบอสนะฉันเตรียม quest ไว้ให้เธอแล้วถ้าพร้อมก็มาคุยกับฉันได้เลย เอาละพร้อมแล้วเราก็ไปรับ quest เดียบอสต่อเลยละกัน นี่จุดเกิดมันอยู่แถวนี้ ยำฉาอ๋อไม่ใช่บาลอต Diablos
わあ、立派な角ですね。
ว้าวดูที่เขามันสิ
引き上げられたらひとたまりもなさそうです。
หวังว่าชุดเกราะของเธอคงไม่โดนมันเจาะเป็นรูนะ Tackle มา tackle กลับไม่โกงโดนเข้าไปดอกหนึ่ง tackle อีกแล้ว หลบ มุดลงไปในทราย ต้องระวังมันแทงสวนเข้ามาจากดิน อ่ะฮามะรอให้อยู่โอเคเข้าไปฟัน combo ไอบอล tackle สวน ทูชาร์จสแลดเต็มเต็ม มาประลองกัน tackle สวน ลูซี่เป็นไฟได้ชัยนะคะ ทูชาร์จสแลดให้เป็นรางวัล ฟันที่เขามันอย่าคิดว่าจะเข้า ลบไม่ได้หลบผิดทางโอ้ชนตายแน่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 ตายจริงๆนอนแมวอีกแล้ว มาข้าขอประลองกับเจ้าใหม่ ตอนนี้ข้าเตรียมใส่ผ้าคลุมเลย ฟันเข้าไปมันฟันเข่ามันไม่เข้าอยู่แล้วร้องสวน จะควิดจับกบโชว์ไปดอกหนึ่งไอเฟรมรู้จักไหมไอเฟรมอะ โอ้โหพระคุมช่วยชีวิตไว้ หางมันก็แข็งอย่างกับหิน มุมนี้ยังจะโดนมันอีกเหรอเนี่ย ลูซี่ tackle สวนมันไม่ล้ม เหมือนมันจะเหนื่อยได้โอกาส อ๋อมันหายเหนื่อยเร็วมาก กิ้งหลบโอเค ใช้ Scream Pod แล้วมันจะโผล่หัวขึ้นมาแบบติด stun แล้วก็ใส่ damage เข้าไปเลยตอนนี้ ดีนะที่ย้าย location ไม่งั้นโดนชนไปแล้ว ลูซี่แจ็คเกิลเขาหักกันเลยทีเดียวโอ้โหสุดยอด ลูซี่แต่ฟันไม่โดนนะ แมงแฟดพอดีเอาแฟดไปกิน ได้โอกาสเข้ามา ทำ damage โอ้ยไอตัวนี้ มันโดนแฟดมันก็วิ่งไปวิ่งมาอยู่ดีโอ้ยโดนควิดด้วย อ่ะมันหนีไปแล้ว ก็ปล่อยมันไปแถมดาบหนึ่ง กระโดดชาร์จฟัน ไม่โดน เฮ้ย เหมือนมีคนเข้ามา join quest ด้วยกันแฮะโอเคใครมาก็เชิญเลย ดาบนี้โดนไปเขาแตกสองข้างเรียบร้อย โดนเต็มหน้าแต่ว่ามันไม่เซ เฮ้ยมาแล้วใครเนี่ยชื่อ IOL10 เข้ามาละมาช่วยกันหน่อย เอ้ยมาแล้ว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 โอ้โหยังโหดใช้ดาบใหญ่เหมือนกัน โดนเสยคู่ เดี๋ยวนายเข้าไปบู๊ก่อนนะเดี๋ยวขอลูซี่ตั้งลำก่อน จัดไปที่หางให้เพื่อนเราเล็งหน้าเดี๋ยวเราเล็งหางเองโดนคู่อีกแล้ว ก้นจำเบ้าทั้งคู่ ดาบมันโหดมากเลยเนี่ยนี่ลูซี่สบายแล้ว อ๋อดีมากทามะตอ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 มัน อ๋อไม่ถึงเพื่อนจัดการเร็ว ฆ่ามันเรียบร้อย กูจอบ
相棒、
ลูซี่
古代竜神さんが
เฟิร์สไวเวเรียนอยากจะคุยกับผู้พิชิตแห่งห่วงโซ่อาหารน่ะนั่นก็คือเธอไงล่ะ
生態系を制した者と話がしたいと。
แล้วก็อย่าลืมส่งสัญญาณ good job ให้เพื่อนเราด้วยเอ้ยมันทำท่า เหมือน มันทำท่าผิดหวัง เหมือนมันจะมาหาของแล้วว่ามันหาไม่เจอนะเนี่ยเอ้ยตกลงมันเล่นท่าเลยตกลงมันหาของเจอหรือว่าหาของไม่เจอเนี่ยใช้ท่าให้มันมั่ง หาท่าก่อน you out you out มาจะประลองใช่ไหมมา ประลองกันก็ได้ ประลองกันก็ได้โอ้โหไม่ได้เสยไม่ได้เสยจะหมดเวลาแล้วเร็ว ส่งมันขึ้นฟ้าไม่ทัน เจ้าได้พิสูจน์ตัวเองแล้วว่าคู่ควรมังกรตัวนั้นที่ถึงที่ตายแล้วแต่แสงแห่งชีวิตก็ยังเรียกมันไป มันจึงออกจากหลุมศพ ตอนนี้มันกำลังเล่ร่อนอยู่ที่ Everstream Everstream เชื่อมต่อดินแดนนี้เหมือนกับเป็นเส้นเลือดจากหัวใจเดียวกันถ้ามังกรที่กำลังจะตายไปปล่อยพลังงานที่เส้นเลือดนั้นแล้วก็มันจะทำให้ดินแดนทุกอย่างกลายเป็นเถ้าแผ่นดินจะลุกเป็นไฟ
皆
คือ First Wyverian เขาหมายความว่าไอ้เจ้าโซล่าแมดาลอส
静かに。では
มันมีพลังงานมหาศาลมากเลย
状況を整頓しよう。彼らの人力
ปกติแล้วเจ้ามังกรโบราณพวกนี้มันจะต้องลงไปตายที่ Rotten Vale เพื่อที่จะได้เอาพลังงานที่มันถือมาน่ะหล่อเลี้ยง Coral Highland
古代竜神からいくつか情報を得ることができる。一つ、ゾランマグ ダラオスは
แต่ก็มีแสงแห่งชีวิตอะไรสักอย่างเรียกมันไปที่ Everstream
地脈回廊に向かっている。二つ、
และ Everstream เนี่ยมันเป็นหัวใจของดินแดน New World นี่เลย
マグダラオスは死を 迎えた瞬間、
ถ้าเกิดว่าพลังงานของเจ้าโซล่ามันลงไปที่
溜め込んだ生命エネルギーを放出する。
เส้นเลือดของไอตัว
三つ、
Everstream มันจะทำให้ดินแดนทั้งหมดใน New World ระเบิดเป็นผุยผงเหมือนหนังของ
地脈は新大陸全土につながっている。万が一彼が地脈内で命を終えれば。
ไมเคิลเบย์
でしたら、回廊以外の場所に彼を導くというのはどうでしょう。
ส่วนคู่หูของเราก็เสนอแผนขึ้นมา บอกว่าจะให้ล่อมันออกไปจาก Everstream ที่ Everstream มันอยู่ติดกับทะเล
ゾラマグダラオスを導く。
調べたのですが、
จะพยายามไล่เจ้าโซล่าลงทะเลไปเพื่อว่าเวลามันตายพลังงานจะได้อยู่ที่ทะเลใหญ่ๆไม่ลงมาที่
地脈回廊は海と近接した場所にありますよね。回廊にやってきた彼を
Everstream
どうにかして海側に誘導できれば。
ถึงตอนนี้ทางลิซาเบธจะขาด
それだけじゃねえ。
พวก supply ต่างๆแต่กัปตันที่กลับไปที่กิลไปส่งข้อความให้นะกิลก็เลยส่งเรือมาให้และที่เรือนั้นก็ติดตั้งอาวุธสำหรับต่อต้าน Ender Dragon เอาไว้ด้วยชื่อว่า
ギルドはとんでもねえものを積んだ船を預けてくれた。最新式の対固有 用兵器激流層だ。
Dragonator
導きの青い星が輝かんことを。
เอาละครับ แล้วในตอนหน้าเราก็คงจะต้องไปจัดการเจ้าโซล่าเพื่อล่อมันออกไปจาก Everstream ให้จงได้
マグダラオスを見送りに行きましょう。
นี่มันเป็นเวลาที่เราจะต้องใส่ทุกอย่างของเราไปกับโซล่าแมกดาลอสเอาละครับคุณผู้ชมสำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้ผมก็ขอตัดลงเท่านี้ก่อนนะครับขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด
私たち全員で。
Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะแล้วก็อย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งติดตามเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของผมและถ้าใครมีข้อเสนอแนะอะไรพิมพ์มาไว้ในคอมเมนต์ได้เลยนะครับผมเข้าไปอ่านแน่นอนส่วนวิดีโอในวันนี้ผมแล้วก็ลูซี่จังขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ